ช่วงนี้ก็คือแดดแรงไม่ไหวหน้าร้อน is coming ก็เลยจะมาป้ายยากันแดดดีๆให้ทุกคนนะคะ นี่เลยกันแดด 2 สูตรจาก Cetaphil
น้องฝาเหลืองจะใช้สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งส่วนฝาเขียวใช้ในทุกวันนะคะ
มาดูฝาเหลืองกันนะคะ จะชื่อว่า Cetaphil Sun SPF 50+ Light Gel PA บวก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 นะคะ เนื้อน้องก็จะเป็นเจลบางเบาพิเศษ ซึมซาบไวมากๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะผิวเลย จะช่วยปกป้องผิวเราจากรังสี UVA และ UVB นะคะ ได้อย่างดีมากๆ สูตรที่ 2 ฝาเขียวนะคะ จะชื่อว่า Cetaphil UVA UVB Defense SPF 50+ UVA 28 เป็นกันแดดที่มีบำรุงด้วยนะคะ มี Moisturizer ด้วย Finish ผิวก็จะไม่มันวาวนะคะ แต่งหน้าต่อได้ น้องฝาเขียวนอกจากจะกัน UVA และ UVB ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วยังกันรังสีสีฟ้าได้ด้วย ส่วนฝาสีเหลืองจะเน้นไปทางกิจกรรมกลางแจ้งนะคะสำหรับใครที่มี activity ต่างๆ คือเล่นกีฬาว่ายน้ำนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งที่มีเหงื่อออกเยอะๆ คือน้องเขาสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย มาดู finish ผิว 2 สูตรกันนะคะ ทางด้านสีเขียวจะดูไม่มันวาวเท่าด้านสีเหลืองนะ แต่ที่ไม่ต่างกันเลยก็คือบางเบาสบายหน้ามาก สรุปแล้วต้าชอบทั้ง 2 สูตรค่ะ ใครกำลังมองหากันแดดดีๆ แนะนำ Cetaphil